สั่ง Fire Tiger มานะคะเขาก็จะเป็นชานมหรือว่าเป็นนมไทเกอร์นมเสือเนี่ยนะคะและหนูนาสั่งให้แยกเครื่องมาด้วยแยกน้ำแข็งแยกนมมาอย่างนี้นะคะเราอาจจะเก็บไว้กินช่วงเย็นก็ได้นะคะถ้าเกิดสั่งมาเลยไม่กดแยกอะน้ำแข็งละลายยังไงก็ไม่อร่อยนะคะถ้าแยกพวกนี้เพิ่มที่ละสิบบาทนะของหนูนาค่าส่งใน ไลน์ แมน คือแพงมากแต่ค่าส่งในโรบินฮูดอะประมาณห้าสิบบาทนะคะของหนูนาถือว่าโอเค สั่งเป็นแบบโอริโอไปนะคะ ให้น้องมาร์ค น้องมาร์คเขาจะชอบกินช็อกโกแลตโอริโออะไรพวกนี้ อันนี้เป็นโอริโอ ค่ะที่สั่งเนี่ยอยากให้แบบป๊าได้กินอันนี้มาก มันม่วงเหมือนแบบไข่นกกระทานะคะ อร่อยมากแบบมากๆเลยแหละ ใครเคยกินไข่นกกระทาที่อร่อยแล้วนะ มาเจอที่นี่คือแบบตายไปเลย เขาแพ็คมาให้อย่างดีเลยเนี่ย ดูดีมากแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ของเขาไม่อมน้ำมันเลย คือเขามีวิธียังไงไม่รู้อาจจะไปอบอีกทีหรือยังไงเนี่ยแหละป้าเดี๋ยวเราเก็บอีกถุงนึงไว้ใส่เครื่องตอนกลางคืน
ที่แม่ชอบกินเปล่าโอ้ทีเด็ดแม่เลย
ใช่ แม่ชอบมาก
อืม
อ่ะลองชิม
อืม
หอม
อืม
ไม่อมน้ำมันด้วย
อืมแม่
หอมไหม
อาโกงโกนี่ชอบเลย อืมอร่อยดี
ดีเนาะ
ข้างในมันมันนุบๆนะแล้วก็เปลือกกรอบนิดๆ
นุ่ม นุ่ม
อืม
หอมรสชาติดี ถ้าใครไม่เคยกินนะคะ อยากให้ไปลองกินเลยอะไข่เสือมันม่วงโซเชียลคลับดีมาก ถามว่ามันอ้วนไหมมันก็อ้วนแหละ เคยกินไข่นกกระทาตามข้างทางใช่ไหมอันนั้นอะมันอมน้ำมัน แล้วแป้งอะถ้ากรอบก็คือแข็งไปเลย หรือไม่ก็นิ่มยวบไปเลยใช่ไหมแต่อันเนี้ยข้างนอกอะมันจะมีความแบบ เนี่ยกรอบๆแล้วข้างในก็คือนิ่มมาก คุ้มค่าที่จะอ้วนยังไม่อมน้ำมันด้วย อันนี้น่าไปอบอีกทีนึงอะนาซื้อมาสองถุงเดี๋ยวเย็นเนี้ยหนูนาจะเอาวันนี้ไปเข้าเครื่องอบลมร้อนอีกทีนึงนาว่ามันน่าจะ crispy มากขึ้น ดีไหมอะป๊าป๊าบอกกินไม่รู้อิ่มถ้าไม่บรรยะบรรยังนี่คือแบบ ลืมมาบอกราคาก่อนนะคะ อันเนี้ยที่หนึ่งอ่ะสิบสองลูกนะคะ ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ตกลูกละสิบบาท แต่มันใหญ่มากเลยนะสิบสองลูกอ่ะ ถือว่าคุ้มมากเลยอ่ะ แล้วหอมด้วย ดีมาก เดี๋ยวจะเอาอันนี้มากินหนึ่งอัน อันนี้โอริโอของมาร์ค
มามายัง
wrap มาอย่างดีเลยอ่ะ
ให้มันดู
ผงโอริโอมาด้วย ให้มาซะเต็มเลยนะคะ กินก่อน ไม่งั้นจะไม่มีแก๊ปใส่ รสชาติเป็นไง อร่อยไหม
มีชาด้วยนี่
ใช่ ชาของเขาเป็น signature แทนที่เขาจะปั่นนมนะเขาปั่นชา signature ของเขาอ่าต้องชิมมันม่วง มันม่วงคือดีมากเลย มันม่วงคืออร่อยมาก
อืม นั่นกินที่นี่เอาไปออมคนละแบบ
รสชาติเป็นไงคะ
มืออาชีพเลยอืม
หนึบๆเลยครับ
พอคนแล้วมันก็จะกรึบๆ นี่หนึ่งชิ้นใช่ไหมแล้วเขาให้มาอีกชิ้นหนึ่ง ไข่มุกมันไม่ต้องแช่ตู้เย็นเนอะเพราะมันต้องกินอุ่นๆนี่ใช่ปะ อันนี้ปั่นอะไรนะ
เป็นมะเขือเทศกับแครอทแต่อันนั้นคือเป็นแครอทอย่างเดียว
ไปกินตอนเย็น ทำไมตู้เย็นแน่นอีกแล้ว
แต่มีกลิ่น มีกลิ่นกระชายนิดนึง
วันนี้ทำรส sour cream ค่ะ อยู่ดีๆช่วงนี้ก็คือขายรสนี้ดีกว่าทุกรสเลยนะคะ แล้วแต่ช่วง หอมมาก เมื่อกี้ทำ sour cream เสร็จแล้วนะคะ อันนี้มาทำรสไข่เค็ม หอมมาก ขึ้นจากเตาแล้วคือแบบกรุ่น หอมกรุ่น เพิ่งลองทำรสหม่าล่า คือแซ่บเลยนะคะ หนูนาไม่ได้กินเผ็ด พอกินแล้วน้ำมูกก็ไหลหน่อยๆเหมือนกัน แซ่บดี พี่เคนขอทัพพีให้หนูนาหน่อย
ใช้น้ำตาลนี่หมดหมดกระปุก แล้วไม่ก่อนแล้ว ย่างเดี๋ยวเนี้ยร้านอ่ะเหมือนว่า
นิดนึงนะ
ลืมอย่างเลยเพราะว่าแบบแล้วว่า กินหมูชามเนี่ย เป็นเส้นนะโบชอบ อ๋อถ้าเกิดไม่ใส่น้ำปลาร้าเขาก็ใส่น้ำกะปิก็ได้ใช่ไหม มันไม่มีมะนาวแล้วก็ต้องใส่อย่างนี้ใช่ไหมคะ ทุกคนเปรี้ยวไหม เปรี้ยว เรียกหมด
คือถ้าเป็นแจนกินก็คงแบบ อืม
น้ำปลา
ยำมะม่วง ใส่ปลาดุกฟูนะคะ เราเอาปลาดุกมาชุบแป้งนิดนึงแล้วทอด เดี๋ยวให้แฟนหนูนะชิมหม่าล่า
อืม
อร่อย
อร่อย
อร่อยมาก แซ่บเนาะ
อร่อยเลย
กินกับขนมจีนอร่อย แม่ทำขนมจีนตั้งแต่กลางวันแล้วนะคะ แต่น้ำไม่ได้กิน ลูกชิ้นปลาแบบแน่นๆเลย แม่ไปซื้อร้านที่ทำลูกชิ้นปลาเองเลยนะคะ นี่ยำปลาดุกฟูที่แม่กำลังทำมาอยู่ ให้น้องอ่ะไปซื้อมะม่วงเปรี้ยวในตลาดมาเพื่อที่มาทำยำนี่ค่ะอาหารเย็นวันนี้นะคะแน่นๆจุกๆเลยนะคะเริ่มต้นด้วยขนมจีนน้ำยานะคะดูน้ำยาของแม่ข้นมากตำปลาลงไปแน่นๆเลยนะคะแล้วก็ลูกชิ้นปลาหนึบๆนะคะผักแน่นๆเลย
ไม่มองไม่เห็นไง
ยำขนมจีนนะคะปลาทูเมื่อกี้ที่ทำนะคะแล้วท็อปปิ้งด้วยหัวปลาทูกรอบๆเลยค่ะอันนี้นี่คือทีเด็ดเลยนะคะทิ้งไม่ได้นี่ค่ะเทมปุระเห็ดเข็มทองนะคะธรรมดาต้องกินน้ำจิ้มเทมปุระใช่ไหมแต่ว่าที่บ้านสะดวกน้ำจิ้มไก่ค่ะสะดวกแบบนี้ยำปลาดุกฟูนะคะยำปลาดุกฟูเมื่อกี้ที่แม่ทำปลาดุกย่างเนี่ยแหละแล้วเราก็เอามาสับนะคะแล้วก็คลุกแป้งนิดนึงนะคะแล้วก็เอาไปทอด แล้วก็ปลาริวกิวแม่ซื้อมาจากเจ้าไหนก็ไม่รู้อร่อยไหม อร่อยแม่บอกอร่อยก็ต้องอร่อย มื้อนี้แบบแน่นๆจุกๆเลย
ที่
พูดตรงๆว่าเลือกไม่ถูกเลยว่ากินอะไรก่อนแต่อาจจะขนมจีนก่อนอันดับแรกมีขนมอีกวันนี้มีรสช่องวัดเจดมีมันม่วง
ผมน้ำปลาหวาน แล้วเค็ม
รสหม่าล่าชิมดีงามมาก
ดูแบบดูแบบ แซลมอนกินในกันก็ได้เนี่ย บางอย่าง
เรียบไปเลยอ่ะ
ไม่ทำอะไร
ก็ผัดข้าวแบบไม่อร่อย
ไม่ผักอันนี้มีแล้วไงต้องผักอ่ะ หมดแล้วอ่ะเดี๋ยววินตัวนี้ดี ผักกาด
วันนี้นะคะเราจะมากินพาเนโทเน่กันนะคะ ยี่ห้อ Black Cat Bakery นะคะ ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่เคยกินหลายรอบแล้ว และอร่อยมาก รส original ของเขาก็คือเป็นรสช็อกโกแลตช็อกโกแลตหน่อยนะคะ ตอนนี้เขาออกรสชาติมาใหม่เป็น citrus นะคะ แล้วเขาส่งมาให้ลองกินตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าอันนี้มันแทบจะเป็น original ของพาเนโทเน่เลย รสชาติจะเป็นแบบ citrus ก็คือส้มๆ หนูน่าถามร้านเขาไปว่ามีกี่รสชาติ ซึ่งทางเขาบอกว่ามีช็อกโกแลตแค่รสชาติเดียว แล้วก็อันเนี้ยเป็นรสชาติใหม่ เขาว่าอยากทำรสนี้มานานมากแต่ยังหาวัตถุดิบหา material มาไม่ได้ อันนี้เป็น hazelnut นะคะ ซึ่งเขาว่าไม่ได้อยากจะให้แบบ hazel อ่ะกลิ่นมันแรงกว่าพวก citrus พวกนี้นะคะ ความเป็น citrus ของเขาว่านำเข้ามาจากอิตาลีพิถีพิถันเกินอ่ะ จนหนูนารู้สึกว่าอ้าวต้องกินแล้วแหละ มันจะขนาดไหนกันเชียว วัตถุดิบอะต้องนำเข้ามาจากอิตาลีเลยอะโอ้กลิ่นหอมส้มมากได้กลิ่นไหม อยากให้ได้กลิ่นมากกลิ่นหอมแบบส้มๆมะนาวมะนาวมะนาวส้มๆอะไรพวกนี้ว้ายดีมากกลิ่นดีมาก เออแล้วก็จะมี trick อีกอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อแรกที่ได้มาข้างบนเนี่ยจะเป็น feel texture แบบนี้น้ำตาลกรอบๆหนูนาเคยกินแบบกรอบๆแล้ว และหนูนารู้สึกนาอยากเก็บไว้ให้น้ำตาลน่ะมันฉ่ำลงไปนะคะ อันนี้ก็เป็นการชอบแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะแต่หนูนาอยากกินมะนาวส้มมันเนี้ยให้มันนิ่มๆเนื้อน้ำตาลฉ่ำลงไปในเนื้อขนมปังข้างในนะคะ จริงๆอะเมื่อก่อนน่ะหนูนาไม่รู้ว่าจะกินยังไงนาไปเห็นในอินเทอร์เน็ตมาว่าเวลาเขากินนะเขาจะหั่น หั่นแบบครึ่งนึงอย่างนี้เลย แต่โทษทีนะที่บ้านไม่มีมีดคมเลย มีอันนี้อันเดียวคมที่สุดแล้ว ก็จะเละหน่อยนะคะ
ทำไมถึงต้องหั่นอย่างนี้คะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ ไปดูในเน็ตก็คือเหมือนว่าให้เห็น texture ข้างในอะมีที่ลับมีดไหม
<laughs> ข้างในไหม
ก็คือมีดไม่คมนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่
นี่ไง
โอ้เนื้อข้างใน เนื้อส้มอ่ะ หอมมาก
อันนี้รสส้มเหรอ
ใช่ มี hazelnut ด้วยอยู่ข้างบน เดี๋ยวหนูนะขอชิมก่อน
ชอบ
อืม เปลือกส้มอ่ะ หอมมาก ตัวแป้งอ่ะ ถ้าเกิดเอามาตอนแรกมันจะไม่ฉ่ำเท่าตอนนี้นะคะ ครั้งนี้เรารู้สึกว่าเพราะมันเป็นกลิ่นส้ม หนูนาเลยอยากให้มันแบบฉ่ำแล้วก็เก็บไว้สองวัน ซึ่งอันเนี้ย ทางร้านก็แนะนำเลยว่าอยากจะกินแบบไหน อยากเคยกินแบบไม่ฉ่ำแล้ว ตัวน้ำตาลที่เคลือบข้างบนกรอบๆ อันนั้นก็อร่อยอีกอย่างนึง ถ้าเกิดใครซื้ออ่ะ แนะนำให้ซื้อสองก้อน ก้อนหนึ่งกินเลย แต่อีกก้อนหนึ่งก็คือปล่อยให้ฉ่ำก่อนนะคะ ความฉ่ำของตัวเนื้อส้มคือแบบหอมมาก แล้วก็มีเนื้อส้มอยู่ทุกอนูของในนี้เลยอะ หอมส้มแบบหอมมากๆ อันนี้เป็นส่วนที่แบบโดนในเตาเนื้อออกไปมันก็จะมีความแบบ crispy แต่พอเก็บไว้ฉ่ำปุ๊บอะตรงนี้น้ำตาลมันจะลงไปตรงแป้งคือฉ่ำมาก ดีมาก ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมากเลยนะคะ กินข้าวเสร็จก็มีเดินเพื่อให้ย่อยนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็นั่งดูบอลกับน้องนะคะ ก็เป็นปกตินะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์ ปกติเสาร์อาทิตย์ ถ้าได้อยู่บ้านนะก็จะนั่งดูบอลกับน้องนะคะ กับแฟนบ้าง ถ้าเกิดมีบอลคู่แบบหกโมงครึ่งสองทุ่มดูด้วยกันบ้างที่บ้านหนูนะนะคะ ถ้าดึกไปแล้วแฟนก็จะกลับบ้านก่อน ที่พูดไปนี่คือแบบยังอิ่มอยู่เลยนะ เพราะว่าอาหารเย็นวันนี้คือแน่นมาก แล้วคือแม่เป็นคนทำขนมจีนน้ำยาอร่อยมาก แม่ทำแต่กลางวัน แต่ว่าหนูน่ะไม่ได้กิน ตั้งใจว่าจะมากินตอนเย็นนะคะ ซึ่งแบบผิดตรรกะไหมไม่ได้กลัวอ้วนหรืออะไรนะ แต่คือตอนกลางวันอะหนูนะรู้สึกนะยังไม่ได้หิวเลยนะ ก็ไม่ชอบกินแบบไม่หิวอะนะชอบกินแบบหิวแล้วค่อยกินอะไรแบบนี้นะคะ ก็นั่นแหละก็เป็นสิ่งที่หนูนาเลยเลือกทำ fasting กินมื้อเดียว แต่จริงๆแล้วว่าทำแบบนั้นก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะ เพราะควรทำ fasting คือกินกลางวันแล้วก็ไม่กินเย็นนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าปกติบ้านหนูนะคือ happy ที่สุดคือการกินมื้อเย็นอยู่ด้วยกันนะคะ ที่นาเคยพูดไปสัก vlog นึงอะความสุขมันไม่มีมาตรฐานนะคะ ไม่มีคนมาบอกว่าแบบไหนคือความสุขอะหุ่นดีผอมเหรอคือความสุข ถ้าหนูนาหุ่นดีผอมนะอาจจะมีความสุขในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าตัวเองยังทำไม่ได้ไง ก็เลยยังไม่รู้ว่าวันที่เราหุ่นดีผอมจะมีความสุขเท่าตอนนี้หรือเปล่านะคะ เพราะทุกวันนี้หนูนะก็ happy ที่จะกินแบบนี้ เพราะว่าทุกวันนี้นะไม่ได้อดเลย อยากกินอะไรนะกินนะคะ แค่จำกัดเวลาแค่ช่วงที่ตั้งใจไว้เฉยๆนะคะ ไม่ได้รู้สึกทรมานหรืออะไรเลยนะคะ อย่างวันนี้กินมันม่วงช่วงประมาณสามโมงนะคะนาก็ทำ fasting แค่สิบห้าชั่วโมงเอง ก็ไม่กินสิบห้าชั่วโมงเอง ยืดหยุ่นนะคะ ตอนแรกนะก็คิดว่าน่าจะสั่งมันม่วงมาตอนเย็นหรือว่าสั่งตอนกลางวันดีเพราะว่าตอนเย็นนะป๊าป๊าไม่ค่อยกินพวกขนมเท่าไหร่อะถ้าเทียบกับช่วง Coffee Time ป๊าป๊าก็จะกินพวกกาแฟช่วงบ่ายๆมากกว่านะก็เลยตัดสินใจซื้อมาตอนกลางวันนะคะเพื่อที่จะให้ป๊าป๊าได้กินก่อนแล้วกินไม่หมดก็อุ่นกินตอนเย็นซึ่งเข้าเครื่องอบลมร้อนถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะไม่แย่นะคะแต่เอามาแรกๆอ่ะโอเคมากๆอร่อยมากๆนะคะลองไปดูนะคะถ้าเกิดใครสายแป้งกินอันนี้ยังไงก็อ้วนนะบอกเลยแต่ว่ามันอร่อยมากปกตินะเป็นคนชอบกินขนมที่แบบเป็นแป้งอยู่แล้วไม่ได้จำเป็นว่าต้องเป็นของหวานนะหนูนาไม่ได้สายของหวานฝรั่งพวกเค้กอะไรพวกเนี้ยไม่ใช่หนูนาเลยนะคะหนูนาเนี่ยคือสายขนมไทยกะทิอะไรพวกอย่างนี้แล้วก็ของคาวของทอดต่างๆนี่คือแบบสายหนูนามากบางคนก็จะเรียกว่าไข่เต่าบ้านหนูนาเรียกไข่นกกระทาแฟนหนูนาเรียกไข่เต่าก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่คนเรียกแล้วกันเนอะตามรถเข็นเขาขายที่เป็นแบบลูกสีเหลืองๆอ่ะทอดในน้ำมันขึ้นมากรอบๆแล้วข้างในก็เป็นแป้งนุ่มๆอ่ะอันเนี้ยก็คือเหมือนกันแต่อันเนี้ยมีความไม่อมน้ำมันข้างในก็คือมีความกลิ่นมันม่วงหอมมาก Fire Tiger นะคะ F I R E แล้วก็ Tiger ที่แปลว่าเสือ Search ใน Line Man Grab นะไม่แน่ใจว่า Robinhood มีหรือเปล่าชานมของเขานี่ก็อร่อยแต่ว่าราคาสูงมากค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ต่อหนึ่งแก้วแพงมากมีให้เลือกว่าจะเป็นชานมหรือจะเป็นนมมีครีมชีสไข่มุกอยู่ด้วยอะไรเงี้ยอร่อยทุกอย่างเลยนี่ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์จากเขานะแต่ว่าตัวเองเป็นคนชอบกินพอลองกินอะไรอร่อยอยากจะมาแนะนำให้ฟังกันนะคะและอีกอย่างหนึ่งพาเนโทเน่นะคะของยี่ห้อ Black Cat Bakery เป็นยี่ห้อที่เดิมทีตั้งแต่แรกเลยนะไม่รู้จักยี่ห้อนี้นะเพื่อนนะส่งมาให้นะกินแล้วนะชอบมากนะก็เลยทำการสั่งไปใช้เวลาประมาณเดือนครึ่งสองเดือนจำได้ไหมที่นะเคยเล่าให้ฟังกว่าจะได้นะคะพอได้มาก็คือแบบ happy มากสั่งมาสามก้อนก็ค่อยๆทยอยกินค่อยๆทยอยกินนะคะแล้วประกอบกับว่าหนูนะเคยทำคลิปที่ครั้งที่แล้วนะซื้อพาเนโทเน่มานะแล้วก็มีคนที่ดู YouTube หนูนานะคะไปถามที่ร้านอะไรแบบเนี้ยที่ร้านก็ติดต่อหนูนามาเขาอะจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่ก็คือเป็น line product ใหม่พาเนโทเน่อีกรสชาติหนึ่งและเขาก็พิถีพิถันในการหาวัตถุดิบมากๆไม่ว่าจะเป็น hazelnut นะคะเม็ดถั่วอยู่ข้างบนที่นาเอาให้ดูเนาะผิวส้มเปลือกส้ม citrus อะไรพวกเนี้ยทุกอย่างคือเป็นของนำเข้าหมดเลยคือเขาพิถีพิถันมากเขาก็ให้รายละเอียดหนูนามาอย่างละเอียดเลยเพราะนาถามเขาหนูนาต้องการเอามาเล่าให้ทุกคนฟังว่ามันคืออะไรยังไงเขาว่าไม่ได้บอกให้นาพูดอะไรยังไงเลยนะเขาแค่บอกเขาอยากส่งมาให้แล้วให้หนูนาติเขาหน่อยว่าเขาอะทำขนมรสใหม่มาเป็นยังไงบ้างนากินแล้วนาชอบมากเลยคือมันมีความหอมของเปลือกส้มมากนาไม่เคยกินขนมปังที่แบบมีความหอมของเปลือกส้มเลยแล้วความพาเนโทเน่อะตั้งแต่ที่นาเคยกินพาเนโทเน่ในชีวิตแล้วนารู้สึกว่ามันอร่อยอะเคยเล่าให้ทุกคนฟังแล้วมั้งแล้วนารอคิวร้านนี้นานมากนะเลยไม่อยากรอนะเลยไปตามหาเจ้านู้นเจ้านี้ประมาณสองเจ้าซื้อมากินมีเจ้าที่แพงมากที่เนี่ยก้อนหนึ่งห้าร้อยนะคะแต่ใหญ่นะนำไปซื้อเจ้าหนึ่งก้อนหนึ่งแปดร้อยไม่อร่อยเลยแป้งไม่มีความยืดหยุ่นร่วนๆแย่มากเฮ้ยเราเสียเงินแพงแต่เราได้กินของที่แบบห่วยไม่ใช่ไม่อร่อยนะห่วยเลยนะคะส่วนอีกร้านหนึ่งราคาสูงกว่านี้หน่อยนึงคล้ายๆกันแต่นะชอบร้านนี้มากกว่าเพราะว่าแป้งเนี่ยมันมีความหอมในตัวแล้วก็มีความยืดหยุ่นนะนะบอกไม่ถูกเหมือนกันนะคะแล้วนะก็ไป search อ่านพวกแบบประวัติการทำพาเนโทเน่เกิดขึ้นมาได้ยังไงอยู่ประเทศอะไรในเมืองไทยมีร้านไหนที่แบบขายบ้างอะไรเงี้ยโหนะบ้ากินมากช่วงแรกๆอะหนูนามีแอบไปดูของร้านนี้ด้วยนะคะ Black Cat ว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ทำรสส้มผิวส้มเพราะว่าพาเนโทเน่จริงๆ originally อ่ะมันจะต้องมีแบบความเป็น citrus เปลือกส้มกลิ่นหอมๆผลไม้อะไรเงี้ยเขาบอกว่าที่เขาอะยังไม่ launch รสชาติใหม่นี้ขึ้นมาเพราะว่าเขาเฟ้นหาวัตถุดิบอยู่ Black Cat Bakery นะคะไปดูได้โลโก้เขาเป็นน้องแมวสีดำ ดีมาก รสแรกที่นากินอะเป็นรสที่แบบ signature ของร้านเขาอะมีความช็อกโกแลต แต่ไม่ใช่ขนมปังช็อกโกแลต เป็นไงงงใช่ไหมมันจะเป็นช็อกโกแลต flavor ละกันเรียกอย่างนี้ แต่ว่ามันไม่ใช่ขนมปังช็อกโกแลตอะมันจะมีความเป็นช็อกโกแลตแทรกไม่เลี่ยนเลยหอมมาก ถ้าใครสายขนมปังอะบอกเลยต้องซื้อกิน ส่วนรสส้มเนี่ยมันหอมมากนะว่าผู้ใหญ่ชอบ เพราะว่าแป้งมันแบบยืดหยุ่นฟู หนูนารู้สึก into กับร้านที่เจ้าของใส่ใจกับผลิตภัณฑ์กับอาหารที่ทำกับของกินที่ออกมามากอยู่แล้ว เหมือนกับเวลาหนูนาขายกากหมูของหนูนา ก็คือใส่ใจกับรสชาติ ใส่ใจกับทุกอย่างที่อยากจะให้ของไปถึงมือลูกค้าจากมือสู่ปากเขาเหมือนกันอะหนูนา get feel ของเจ้าของร้านคนนี้ที่เขาทำพาเนโทเน่ว่าเขาต้องการเอา high quality ของ material ให้ลูกค้าได้กินชอบมากวันนี้กินคือฟินมากแล้วแบบให้น้องกินแค่ครึ่งหนึ่งด้วยนะ มื้อเย็นน่ะหนูนาก็กินไม่ยั้งอยู่แล้วแหละข้าวอะเรากินเยอะแล้วทีนี้ของหวานอะเราต้องมีแบบยั้งบ้างหรือออกไหมกินนู่นนี่นี่หน่อยจริง ๆ วันนี้แม่สั่งลอดช่องวัดเจนมาด้วยนะ แต่ว่าหนูนาขอแม่ไว้บอกว่าแม่นาขอกินพาเนโทเน่ได้ไหมเพราะว่าหนูนาทิ้งไว้สองวันแล้วมันเป็นความฉ่ำกำลังดีที่นาอยากกินแล้วก็เลยเก็บลอดช่องวัดเจนไว้กินอีกวันหนึ่งก็คือพรุ่งนี้ ประกอบกับมีมันม่วงด้วยไงมันม่วงนี่เก็บไม่ได้นะก็เลยไปอุ่นมันม่วงกับพาเนโทเน่มันก็จะแบบ category เดียวกันได้อยู่นะคะก็นั่นแหละอิ่มมาถึงตอนนี้เลยนะคะ วันนี้ก็คือพูดถึงเรื่องของกิน ก็ดีใจมากเลยที่มีเวลามีโอกาสมาทำ vlog ให้ทุกคนได้ดูนะคะ คิดถึงทุกคนมาก แล้วก็ขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำคลิปออกมาช้านะคะ แต่ก็จะพยายามทำออกมาให้บ่อยมากขึ้นนะคะ เมื่อก่อนนะทำทุกวันเนี่ยนะเหนื่อยจริงแต่หนูนาก็คือ active ในตัวเองก็คือต้องตัดตลอดเวลานะคะพอตอนนี้หนูนาไม่ได้ตัดทุกวันแล้วแล้วนาไม่ได้ถ่ายทุกวันเนี่ยโอ้โหมันก็คือจะดึงกว่าหนูนาจะเสร็จหนึ่งคลิปเนี่ยใช้เวลาประมาณ สี่ห้า วันนะงานอื่นเข้ามาแทรกทำไปด้วยนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนมาถึง vlog นี้นะคะ แล้วก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆนะคะหนูนาคิดว่านาอยากจะทำคอนเทนต์ออกมาอีกเรื่อยๆเยอะๆนะคะ ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะ วันนี้ไปนอนก่อนนะคะ มาเจอกันในคลิปใหม่นะคะ อาจจะเป็น vlog หรืออาจจะเป็น how to แต่งหน้าหรืออาจจะเป็นคลิปอะไรติดตามกันค่ะ วันนี้ไปนอนกันค่ะบ๊ายบายค่ะ